สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพริกหวานสายสล็อตนะคะ ทุกคนวันนี้พริกอยู่กับเกมอาหมวยนะคะอาหมวยอินเตอร์เหรอคะเขาเรียกอย่างนี้ปะ <laughs> เรียกตามเขานะจ๊ะทุกคน มาค่ะวันนี้พริกจะพาทุกคนซื้อนะคะ ทุกคนทุนอยู่ที่หกหมื่นหนึ่งค่ะ ทุกคนซื้อไปเลย bet ที่สองร้อยซื้อที่หมื่นห้านะจ๊ะ ใจใหญ่ไหมล่ะ ใหญ่เหมือนหน้านี่แหละค่ะทุกคน <laughs> ว้าวคูณสิบหมุนสิบครั้งนะคะ ทุกคนได้ฟรีหมุนสิบครั้งนะคะ เพื่อเติมอันนี้ฉันหน่อย ไปอาหมวยจะให้โชคเราไหมอ่ะ คูณสิบสองก็มาดิครับสี่ร้อยแปดสิบน้ำแข็งด้วยอ้าวไหลไหมอ่ะโอ้พันสองพันสองมาแล้วพันเก้าแล้วจ้า เริ่มเกาหัวละ <laughs> หมวยหมวยหมวยอย่าทำให้แม่ผิดหวังนะหมวยเอ็ดแค่เหลือสี่ครั้งเพิ่งได้พันเก้านะทุกคน มันใช่เรื่องไหมเนี่ยอีหมวย โอ้ โอ้คูณสิบสี่อ๋อพันสองอ่ะสองพันนะสามครั้งสุดท้ายมึง จะมูหรือจ่าจะได้ซื้ออีกไหมล่ะ <laughs> พี่ว่าเสียงมันดังไปไหมทุกคน เดี๋ยวพี่เบาเสียงก่อน อืม มา โอ้ โอ้ ดอกนี้ทุกคนจุกเลยครับ สี่หมื่นเย็ดเค คิดว่าจะไม่ได้แล้วนะเนี่ย โอ้ my god โอ้ หมวยให้โชคอ่ะทุกคน หมวยให้โชค โอ้ กำไรเห็นแล้วจ้า อีกหนึ่งครั้งไป อือหือ อือหือหกพันเจ็ดดอกนี้หกพันเจ็ด หกพันเจ็ด โอ้โห ห้าหมื่นสามทุกคน กำไรสามหมื่นเจ็ด สามหมื่นแปดน่ะ โอ้ my god เอาไงล่ะ <laughs> เลิกเลยไหม เอาซื้ออีกสักรอบไหมล่ะทุกคน เอาอีกแล้ว ไม่เข็ดไม่หลาบอีกแล้ว ความโลภมันครอบงำดิฉันอีกแล้วอ่ะทุกคน ไป อีกสักรอบ อีกสักรอบ อืม อ่า คูณแปดนะจ๊ะ คูณแปดอ๋อ พอฟรีปุ๊บมันจะขึ้นตัวคูณมาให้เราด้วยอ่ะทุกคน เออดีว่ะ ดีดีดี ไป ดูนะความโลภของดิฉันน่ะ กำไรสามหมื่นแปดเมื่อกี้ไม่เลิกน่ะ ดูนะทุกคนมันจะเป็นยังไง อะไรที่แบบไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างก็ไม่ต้องเลียนแบบพริกก็ได้นะทุกคน <laughs> เฮ้ยพริกมีทุนไงพริกก็เลยแบบ ไม่เป็นไร โอ้โห ตะกร้าส้มมาแล้วหมื่นแปดร้อยจ้า บิ๊กซีพิกบิ๊กใจแล้วจ้า เอาไปต่อกับโรมอีกอีกอีกห้าครั้งนะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่หมื่นสองแล้วนะคะทุกคน อีกสามพันเท่าทุนในการซื้อ free spin ครั้งนี้นะจ๊ะ มาดิครับหกร้อยสี่สิบ มาดิครับคูณสิบไปเก้าร้อยอ่า ได้ฟรีมาอีกหนึ่งครั้งนะคะทุกคน โอ้หมื่นสามแล้วนะจ๊ะแม่ เกมนี้มันได้นะทุกคน พี่ว่ามันได้นะ ควรเอาเยี่ยงอย่างนะจ๊ะ แต่ไม่ต้อง bet หนักเหมือนพี่ก็ได้นะทุกคน โอ้หมดแล้วอ่ะทุกคนขาดทุนเก้าร้อยอ่ะตาเนี้ย ไป อีกสักรอบไหม อีกสักรอบไหมทุกคน <laughs> ไม่เข็ดไม่หลาบนะพริกมึงอ่ะ อ้าว อ้าว เท่าไหร่คูณแปดนะจ๊ะ ได้หมุนฟรีแปดครั้งนะคะทุกคน ใครอยากให้พริกเล่นเกมไหน ค่ายไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ เดี๋ยวต่อไปพริกจะลองเล่นค่ายอื่นบ้าง อันนี้เบื่อ พี จี แล้วอ่ะทุกคน ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วอ่ะ ร้อยหกสิบ เพิ่งได้ร้อยหกสิบ แปดไหม อ๋อ สี่ร้อยแปดสิบ ตัว เจ มาแล้ว อือหือ สี่พันแปด อ่า คูณสิบแล้ว เฮ้ย ใจจะขาดนะทุกคน เบ็ดหนักก็อย่างเงี้ยแหละ เพราะปกติพี่ก็เล่นเบ็ดหนักนะ แต่อันนี้มันซื้อไง ครั้งละหมื่นห้ามันก็เสียดายไง ไปกลับกัน หมวยมาแล้วจ้ะ หมวยมาแล้ว หมวยสี่พัน ดอกนี้ ก็มาดิครับ ไหลยาวไหมอ่ะ ไหลยาวไหม มา มา มึงมาเลย เหมือนเขี้ยว เหมือนเขี้ยวแล้วนะ เหมือนเขี้ยวแล้วนะ แล้วอีกห้าพันเท่าทุนกับการหมุนห้าครั้งนะคะทุกคน กำไรไม่เอาแล้วแหละตอนเนี้ย ขอให้มันได้ทุนคืน <laughs> มาครับ มาครับ ตัวคูณตกลงมาอีกหน่อยไหมล่ะ เรียกทีไรไม่เคยจะมา ก็มาดิครับ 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 ก็ อืม โอ้ย เสียดายตะกร้าส้มอะ ตัวเจก็ไม่ได้วะ โอ้โห โอ้โห คูณสิบสองไป หกพันสอง อื้อหือ กำไรมาแล้วจ้า สองพันแล้วจ้ะแม่ โอ้เกมนี้มันได้ว่ะทุกคน เล่นตามพริกได้เลยนะ พริกซื้อสามครั้งพอแล้วแหละ ถือว่าเราแบบ ได้กำไรแล้ว ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้พริกด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้ก็กำไรประมาณ เอ่อ ห้าหมื่นได้แล้วมั้ง ประมาณสี่หมื่นกว่าบาทนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องด้วยนะจ๊ะ หมุนอันนี้ก็พอแล้วทุกคนไปเจอกันเกมหน้า เพราะว่ากำไรเหนาะๆแล้วค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆเหมือนพริกนะจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า